ถ้าเราอยากออมเงินนะคะ วันนี้นอกจากช่องทางการฝากที่ลูกค้าฝากส่วนใหญ่จะฝากในรูปแบบของฝากประจำกับทางธนาคารนะคะ วันนี้วิธีการฝากเงินอีก ช่องทางหนึ่งนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ แล้วก็เป็นการฝากเงินที่ดีเลยนะคะ เป็นการสร้าง วินัยในการฝากออมของเราได้เป็นอย่างดีในปัจจุบันนะคะคนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตอยู่บนโทรศัพท์มือถือนะคะ ใช้ชีวิตอยู่บนโลกออนไลน์นะคะช้อปปิ้งผ่านออนไลน์สั่งของนะคะ จ่ายค่าบิลนู่นนี่นั่นต่างๆ ผ่านออนไลน์ทั้งนั้นนะคะ ส่วนใหญ่จะช้อปปิ้งนะคะสำหรับ สาวๆหลายๆคนนะคะช้อปปิ้งนะคะจะเป็นการใช้เงินโดยที่เรา เสียเงินออกไปง่าย ๆนะคะ เป็นการใช้เงินโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่วันนี้มีวิธีแนะนำในการฝากออมเงินนะคะ ภายใต้กฎเกณฑ์ในรูปแบบของกรมธรรม์นะคะทำให้เรามี วินัยในการฝากออมมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เราเก็บเงินได้มากยิ่งขึ้นของการฝากออมในรูปแบบของประกันชีวิต 1นะคะ การฝากออมในรูปแบบของประกันชีวิตนะคะ นอกจากเราจะได้เงินฝาก เรายังมีในส่วนของทุนประกันนะคะ หากวันใดวันหนึ่งเราเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมานะคะ ทุนประกันตรงนี้จะเป็นกองมรดกให้กับคนที่เรารักให้กับคนที่อยู่ข้างหลังเราทันที 2นะคะสำหรับการฝากออมในรูปแบบของประกันชีวิตนะคะ นอกจากเราจะได้เงินฝากของเราแล้วนะคะ ยังมีสิทธิประโยชน์หนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือลูกค้าสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้นั่นเองค่ะนะคะ การฝากออมในรูปแบบของประกันชีวิตนะคะ ถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาแล้วเกิด การทุพพลภาพถาวร อาจจะเป็นชั่วคราวหรืออาจจะเป็นถาวรเลยก็ได้นะคะ ในการฝากออมในรูปแบบของประกันชีวิตตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้รับความคุ้มครองในส่วนของทุพพลภาพถาวรค่ะ ซึ่งจะต่างกันกับฝากประจำนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนั้นจะไม่มีค่ะ 4 นะคะ เมื่อเราฝากออมครบสัญญาแล้วนะคะ เราก็จะได้รับดอกเบี้ยเต็มค่ะ โดยที่ไม่หักเลยนะคะ ซึ่งต่างกันกับการฝากในรูปแบบของธนาคารค่ะ และนี่ก็เป็นช่องทางในการฝากออมเงินในรูปแบบของประกันชีวิตนะคะ นอกจากเราจะได้เงินฝากแล้ว เราจะได้ในเรื่องของความคุ้มครองนะคะ การเสียชีวิตทุกกรณีค่ะ ได้ในเรื่องของลดหย่อนภาษีนะคะ และก็คุ้มครองในเรื่องของทุพพลภาพนะคะ และก็ครบสัญญาไม่ถูกหักดอกเบี้ยด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นการฝากออมเงินในรูปแบบของประกันชีวิตนะคะทำให้เราวางแผน ในเรื่องของการใช้เงินนะคะ ไม่ว่าเราจะใช้เงินไปซื้อในเรื่องของความสุขนะคะ วางแผนในยามเกษียณใช้ช้อปปิ้งซื้อของที่อยากได้นะคะ รวมไปถึงการท่องเที่ยวด้วยค่ะ ซึ่งการเก็บออมในรูปแบบนี้ทำให้เราสามารถเก็บตังค์ได้นะคะ แล้วก็ มีความคุ้มครองให้กับคนที่เรารักให้กับคนที่อยู่ข้างหลังให้เขาได้ใช้ชีวิตต่อไปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้หนิงฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ คลิปหน้าหนิงจะเอาสาระดีๆ และก็ข้อมูลดีๆ มานำเสนอทุกคนอีกนะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ